สวัสดีค่ะ เห็นพกมาประจำเลยอันเนี้ยพกใส่กระเป๋ามายังไงคะเนี่ย
โอ้ ครับผม อ๋อ ครับผมเฮ้ยอันนี้ฮะเขาชื่อว่าวีนูครับผม
อ๋อ
ก็คือแต่ก่อนนะผม ออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วเวลาออกกำลังกายใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของอาการอักเสบของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันต้องกล้ามเนื้อมันต้องใช้เวลาพักฟื้นนาน
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยครับมันช่วยเรื่องลดอาการอักเสบปวดบวมแดงของกล้ามเนื้อของข้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
เวลาเรา ถ้าออกกำลังกายเสร็จเงี้ยเราจัดไปเลย แบบนี้ เขย่าเขย่า
ค่ะ
ปื้ดไปเลย เอาไป อ่ะ30ปื้ดแล้วแต่เลยก็ประมาณนี้ก็
อืม
แทนที่ร่างกายมันจะพักฟื้นนานเป็นอาทิตย์ใช่ไหมแค่วันสองวันเนี่ยมันก็รู้สึก กลับมาเป็นปกติละอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่ะคือืเรื่องของอาการอักเสบปวดบวมแดงของร่างกายกล้ามเนื้อข้ออะไรเงี้ย
ม อ
มันดีขึ้นื ง่ายไวอ่า
ม โอเค เห็นพกประจำเลยในกระเป๋าก็เลย
อืม ครับผม
สงสัยก็เลยถาม
อ่า
โอเคขอ
ก็แนะนำเลยครับผมคนนี้ถ้าใครมีอาการเหมือนกันหลังออกกำลังกายหรือมีอาการคล้ายๆกันจากอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูครับผม
ขอบคุณค่ะหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ฮะก็
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายที่คุณเห็นคลิปนี้ได้ทั่วไปเลยนะถ้าเอาคลิปนี้ไปโพสต์ที่ไหนใครเจอก็โอเคจัดไป
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า